สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือสกู๊ปผ่าพิภพไททันนะครับสำหรับชื่อตอนของคลิปนี้มีชื่อว่าลาก่อนนะลีวายครับก็คือเป็นตัวละครที่มีความสนิทสนมกับลีวายเนาะซึ่งผมได้คัดมาแล้วว่าเออเขามีความสนิทสนมกับลีวายแต่ว่าเขาต้องลาจากกับลีวายบางครั้งเนี่ยไม่ได้ล่ำลากันเลยนะแต่ว่าต้องจากไปเพราะว่าโดนไททันฆ่าตายบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมคัดมาให้ก็จะมีอิซาเบลฟารันแล้วก็ทีมลีวายที่เป็นลูกสมุนที่มีเพตรากุนเทอร์โอโดโอแล้วก็เอลนะครับแล้วก็จะมีเคนนี่เอลวินแล้วก็ฮันจินะครับแต่ละตัวเนี่ยเขามีความสำคัญยังไงกับรีวายบ้างเดี๋ยวผมจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ารีวายเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครผู้ชายที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลยนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่มีความแข็งแกร่งมีความเก่งแต่ว่าต้องบอกว่าเขาอ่ะด้วยความรักเพื่อนพ้องของเขารักลูกน้องของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็ต้องต้องจากกับลูกน้องจากกับเพื่อนพ้องไปโดยที่บางครั้งไม่ทันได้ลำลาแล้วเขาก็ต้องแสดงสีหน้าที่เหมือนว่ากูไม่ได้เจ็บอะไรแต่ว่าลึกๆในใจกูปวดร้าวเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยว่าตัวละครแต่ละตัวที่ต้องจากกับรีวายเนี่ยเขาจากไปด้วยปัจจัยใดแล้วก็เขามีการสั่งเสียอะไรกับรีวายไว้หรือเปล่านะครับตัวละครเซตแรกเลยนะครับจะมีอิซาเบลกับฟารันนะครับสองคนนี้เป็นตัวละครแรกๆที่ทำให้รีวายเนี่ยสามารถยิ้มได้นะครับก็คือว่าตอนนั้นรีวายมีต้องใช้ชีวิตอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับของเมืองในกำแพงอะไรเงี้ยเออก็ตอนนั้นรีวายเป็นคนจรจัดคนหนึ่งแต่ว่าเขาได้รู้จักกับอิซาเบลกับฟารันเนาะซึ่งรีวายเนี่ยเขาประทับใจในตัวอิซาเบลครับเพราะว่าเหมือนรีวายเนี่ยเขาก็มีความเป็นความอ่อนโยนอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะแล้วเขาได้เห็นอิซาเบลเนี่ยเหมือนกับมอบอิสรภาพให้กับนกตัวหนึ่งเออแล้วเหมือนกับว่าเลี้ยงนกตัวนั้นอย่างดีแล้วนกตัวนั้นก็เป็นอิสระนะเออแต่ว่าในการใช้ชีวิตของทั้งสามคนเนี่ยเขาก็มีความสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆจนได้เจอกับเออร์วินนะครับตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ารีวายยังไม่ได้สนิทกับเออร์วินอยู่เลยแล้วก็ได้รู้จักครั้งแรกเป็นศัตรูกันด้วยซ้ำนะเออก็มีการไล่ล่ากันพอมีการไล่ล่ากันต่อสู้กันปุ๊บตอนนั้นรีวายไม่สามารถสู้กับหน่วยสำรวจได้เออก็โดนเออร์วินเล่นงานซะยับยุยี่เลยแล้วรีวายเนี่ยด้วยความที่เหมือนเขามีความเป็นศักดิ์ศรีอยู่พอสมควรเออกูสู้ได้กูเก่งกูไม่แพ้ใครอะไรอย่างงี้นะก็มีความแค้นกับเออร์วินพอสมควรซึ่งในช่วงที่เจอกับเออร์วินเนี่ยมีคดีที่รีวายจะต้องไปขโมยเอกสารจากเออร์วินมาเออร์วินเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ารีวายจะทำอะไรทีนี้เนี่ยเขาก็เลยชวนรีวายมาเป็นพวกหน่วยสำรวจนะตอนนั้นมีการฝึกซ้อมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเออแล้วทุกคนก็ได้เห็นว่ารีวายเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือนะและในการออกกำแพงครั้งแรกนั่นแหละเป็นจุดที่ต้องลาจากกับอิซาเบลและฟารันแบบไม่มีวันหวนกลับนะครับคือรีวายเนี่ยเขาห้ามสองคนนี้แล้วว่าไม่ให้ออกนอกกำแพงเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าไอ้พวกไททันเนี่ยมันมีความน่ากลัวมากขนาดไหนพวกเราสามคนยังไม่เคยเห็นไททันเลยพวกนายจะออกไปไม่ได้เออแต่ว่า อิซาเบลกับฟารันก็ยืนยันที่จะไปให้ได้บอกเชื่อใจพวกเราสินะครับแล้วพอเชื่อใจความเชื่อใจนั่นแหละทำให้รีวายยอมให้ทั้งสองคนนี้ไปนะครับพอไปข้างนอกลำแพงปุ๊บมีเหตุการณ์ให้ทั้งสองคนนี้ถูกไททันเล่นงานกลางสายฝนนะแล้วก็แล้วก็อิซาเบลเนี่ยถูกแบบกัดหัวขาดเลยแล้วตัวฟารันก็โดนกัดขาดครึ่งตัวอะไรเงี้ยคือตายคาที่เลยนะครับด้วยไททันวิปริตตัวหนึ่งซึ่งก็ในช่วงนั้นน่ะถือว่าเป็นการเปิด God Mode ครั้งแรกของรีวายแล้วก็รีวายเราจะได้เห็นน้ำตาของรีวายแต่ว่าน้ำตาเป็นน้ำตาที่เหมือนคลุกไปกับสายฝนนะครับเพราะตอนนั้นฝนตกเนาะเออรีวายก็ถือว่าต้องจากกับทั้งสองคนนี้โดยที่เขาเนี่ยยังไม่ทันได้ล่ำลาเลยนะก็กลับมาอีกทีหนึ่งก็เห็นศพของทั้งสองคนนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็นทีมลูกน้องของรีวายนะครับเรียกว่าเป็นหัวกะทิที่เป็นทีมของรีวายทีมหลักนะครับก็คือจะมีเพตราจะมีกุนเทอร์จะมีเอลแล้วก็จะมีโอโรโอนะครับซึ่งทั้งสี่คนนี้เป็นลูกน้องที่รีวายรักมากนะเออคืออาจจะรีวายด้วยความที่แบบเป็นความเย็นชาของแกเนาะแกก็จะไม่ได้แสดงท่าทีอะไรว่าแบบรักลูกน้องขนาดนั้นแต่ว่าความเป็นห่วงเป็นใยของลูกน้องเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ารีวายมีจริงๆนะครับในภาคพิเศษภาคหนึ่งบันทึกของเอลเซ่นะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยจะเป็นรีวายเขาไปบุกกับพวกแบบ ทีมของเขานี่แหละแต่ว่าตอนนั้นฮันจิเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไปเจอไททันตัวหนึ่งแล้วโอโรโอเนี่ยกำลังจะกำจัดไททันตัวนั้นแล้วฮันจิเนี่ยเขาบอกให้โอโรโอหยุดโจมตีก่อนแล้วโอโรโอแม่งโดนไททันจับนะครับพอโดนไททันจับตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นรีวายเข้ามาช่วยทันนะครับพอมาช่วยเสร็จปุ๊บด่าฮันจิเลยเลยว่ามึงจะโดนไททันแดกก็เรื่องของมึงแต่ว่าอย่าทำอะไรให้ลูกน้องต้องมาเจอกับอันตรายได้เปล่าเออคือแค่อย่างเงี้ยเราจะได้เห็นเลยว่ารีวายเขาก็มีความเป็นห่วงให้โอโรโอนะครับผมเออแล้วกระทั่งว่าตอนที่ไททันหญิงสังหารพวกทีมของรีวายจนหมดสิ้นนะครับตอนนั้นเราจะได้เห็นเลยว่า รีวายเนี่ยมุ่งผ่านกุนเทอร์ไปก่อนกุนเทอร์โดนแอนนี่ลอบโจมตีนะครับเอาดาบฟันแบบว่าคอขาดเลยนะครับแต่ว่าในของทั้งสามคนที่เหลือเนี่ยโดนแอนนี่ที่แปลงร่างเป็นไททันหญิงเนี่ยกำจัดนะครับ เอลโดนกัดขาดครึ่งตัวเพตราโดนกระทืบติดต้นไม้และโอโรโอโดนเตะกระเด็นนะครับซึ่งศพของทั้งสามคนนี้อยู่ในละแวกใกล้ๆกันรีวายเนี่ยก็ผ่านมาเห็นแล้วตรงนั้นเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่ารีวายคือเขาแสดงสีหน้าแบบเหมือนเก็บความเศร้าสุดฤทธิ์เลยแต่ว่าลูกน้องกูตายขนาดเนี้ยกูโกรธมากเออตอนที่รีวายจะโจมตีไททันหญิงเพื่อชิงตัวเอเรนกลับมาตอนนั้นน่ะเรายังได้เห็นเลยว่ารีวายเขาเหมือนมีแววตาแห่งความแค้นว่ามึงทำลูกน้องกูเออกูจะกำจัดนะครับแล้วรีวายเนี่ยก็สุดท้ายแล้วไม่ได้ลาไม่ได้ล่ำลากับทั้งสี่คนนี้เหมือนกันเออก็ถือว่าเป็นการจากลาอันแสนเศร้าของรีวายกับพวกพ้องของเขานะครับตัวละครต่อมานะครับผมที่มีการอำลากับรีวายอ่ะหลังจากนี้ไปก็จะได้มีการอำลาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับผมเคนนี่นะครับเคนนี่เป็นเหมือนกับว่าลุงใช่ไหมของรีวายเออซึ่งแม่ของรีวายก็เป็นน้องสาวของเคนนี่เออแล้วทีนี้เนี่ยเคนนี่ก็รับรีวายมาเลี้ยงนะครับหลังจากที่แม่รีวายต้องตายไป เคนนี่เนี่ยได้สอนอะไรต่างๆนานาให้กับลีวายเนาะลีวายก็โตขึ้นมาเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งเออแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเคนนี่ก็ต้องโตขึ้นมาในกลุ่มของสารวัตรทหารแล้วก็ต้องมาต่อสู้กับลีวายในซีซั่นสามนะครับการต่อสู้เนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดแล้วลีวายเนี่ยเขาก็ได้ต้องต่อสู้กับเคนนี่เหมือนกันเออและในการต่อสู้เนี่ยเราได้เห็นว่าลีวายเขาก็มีฝีมือพอที่จะต่อกรกับเคนนี่ได้เออเหมือนตอนนั้นอ่ะเราจะรู้ได้เลยว่าลีวายเนี่ยเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งจริงๆเออแต่พอได้เจอกับเคนนี่ปุ๊บเราจะตอนแรกเราจะรู้ว่าเคนนี่แม่งอาจจะเหนือกว่าลีวายก็ได้เออแต่ไปมาว่าลีวายสามารถแสดงความเหนือชั้นได้โดยเฉพาะการที่ไปต่อสู้กันในถ้ำของตระกูลเรสนะครับตอนนั้นลีวายก็สามารถเอาชนะเคนนี่ได้เนาะที่จริงมันมันก็ไม่ได้ชนะขาดซะทีเดียวนะแต่ว่าการโจมตีของลีวายเนี่ยสังเกตได้เลยว่าสามารถทำให้เคนนี่บาดเจ็บได้แต่ว่าเคนนี่ทำอะไรลีวายไม่ได้เลยแล้วพอเหตุการณ์ที่ลอตเลสแปลงร่างเป็นไททันโคตรมหึมาตอนนั้นถ้ำมันก็ถล่มลงมาพอถ้ำถล่มลงมาปุ๊บพวกของเคนนี่ตายเกลี้ยงครับแล้วลีวายก็สามารถหนีรอดออกมาได้พร้อมกับพวกเอเลนแต่ว่าเคนนี่เนี่ยเขาก็เหมือนได้รับความเสียหายจากการที่ลอตเรสกลายเป็นไททันนะครับได้รับความเสียหายสองกรณีก็คือว่าเหมือนกับว่าถ้ำถล่มเขาก็ได้รับบาดเจ็บแล้วพอนอกจากได้รับบาดเจ็บจากเรื่องของถ้ำถล่มปุ๊บเขาก็โดนลมร้อนของลอตเรสเล่นงานนะครับจนแบบไม่แผลบาดแผลเนี่ยบอกได้เลยว่ายังไม่สามารถรักษาได้ลีวายก็บอกว่าเออเดี๋ยวคงทนได้ไม่นานเนาะอะไรเงี้ยเคนนี่ตอนแรกเขาก็จะฉีดยาให้ตัวเองฉีดไอ้น้ำไขสันหลังเนาะให้ตัวเองกลายเป็นไททันแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่ฉีดแล้วก็มอบ ไอ้น้ำไขสันหลังเนี่ยให้กับลีวายนะครับพอมอบให้กับลีวายเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องตายจากไปซึ่งก่อนตายจากไปลีวายก็ได้ถามกับเคนนี่ว่าทำไมตอนนั้นถึงได้ทิ้งลีวายไปเคนนี่บอกว่าคนอย่างกูอ่ะเป็นพ่อใครไม่ได้หรอกลีวายเออแต่ว่า พอมีการเฉลยปุ๊บว่าเป็นพี่ชายของแม่ตัวเองปุ๊บเนี่ยลีวายก็เหมือนเอ้าสรุปว่ามึงเป็นญาติกูแล้วคนอย่างลีวายครับพอเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วเคนนี่หนึ่งคือเขามีบุญคุณที่เลี้ยงดูลีวายมาสองคือเอ้าลุงกูนี่เองเออลีวายก็เลยเศร้ากับการจากไปของเคนนี่นะครับผมเออซึ่งถือว่าเป็นการจากลาอันหนึ่งที่ตอนแรกลีวายก็คงแบบรู้สึกเจ็บปวดอย่างหนึ่งที่ต้องมาสู้กับคนที่เคยมีบุญคุณกับตัวเองเนาะเออก็ถือเป็นการอำลาจากเคนนี่กับลีวายนะครับซึ่งเคนนี่เนี่ยเขาได้ทิ้งท้ายคำพูดหนึ่งของลีวายไว้นะครับอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะในเหตุการณ์หลังจากนี้นะแต่ว่าเคนนี่เนี่ยเขาบอกลีวายไว้อย่างหนึ่งว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยเป็นทาสของอะไรบางอย่างถ้าเกิดว่าไม่มอมเมากับสิ่งใดสิ่งใดในบางสิ่งเนี่ยเขาก็จะไม่ทำบางสิ่งนั้นเออก็เหมือนกับเขาก็ถามลีวายด้วยว่าแล้วมึงอ่ะเป็นทาสของอะไรลีวายมึงทำตามใจของมึงหรือมึงกำลังถูกมอมเมาด้วยอะไรบางอย่างถึงมึงจะทำอะไรบางสิ่งอย่างนั้นน่ะเออก็คือเคนนี่เขาจะพูดไว้ค่อนข้างลึกซึ้งนะเออเดี๋ยวผมว่าผมทำคลิปแยกเป็นอธิบายคำนี้ของเคนนี่ดีกว่า <laughs> คือเคนนี่พูดได้ประมาณนี้นะครับแล้วคำพูดเนี้ยถามว่ามันส่งผลยังไงกับรีวายมันก็ส่งผลให้รีวายเนี่ยเลือกที่จะฉีดน้ำไขสันหลังให้กับอามินแทนที่จะฉีดให้กับเออร์วินนะครับเออถือว่าเป็นอีกคำพูดหนึ่งที่มีอิทธิพลพอสมควรนะครับนะบอกว่าจะไม่เจาะลึกก็เล่ามายาวสักขนาดนี้เลยนะเออก็ถือว่าเป็นการอำลาของเคนนี่กับรีวายนะครับตัวละครต่อมานะครับอันนี้เป็นการอำลาที่ เรียกว่าเจ็บปวด ซึ่งเป็นการอำลาที่ลีวายตัดสินใจจบชีวิตเพื่อนคนนี้ลงก็คือเอลวินนะครับผมตอนศึกชิกันชิน่านะครับตอนนั้นพวกหน่วยสำรวจโดนโจมตีโดยไททันอสูรอืมเละเลยนะครับไม่มีการที่แบบว่าจะโต้กลับอะไรได้เลยแล้วตอนนั้นเนี่ยเออร์วินสามารถนึกแผนที่จะโจมตีไททันอสูรได้โดยที่ตัวเองและทหารทั้งหมดจะเป็นเหยื่อล่อของไททันอสูรและให้ลีวายเนี่ยเข้าถึงตัวไททันอสูรนะครับซึ่งลีวายเนี่ยตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะตัดสินใจอย่างนี้หรอกแต่ว่าเหมือนกับว่าเออร์วินเนี่ยเขายังมีความลังเลอยู่ว่ากูอยากไปดูห้องใต้ดินลีวายก็เลยบอกว่างั้นฉันจะเลือกให้เองจงละทิ้งความฝันและสละชีวิตเพื่อพวกเราพาทหารไปสู่ขุมนรกซะและฉันจะจัดการกับไททันอสูรเองเออพอรีวายพูดอย่างเงี้ยตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นว่าเออร์วินเขาตอบรับอะไรนะครับแค่ยิ้มอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเราจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเออร์วินก็ได้สั่งเสียกับรีวายว่าขอบคุณนะรีวายเออเพราะว่าอะไรในความที่เป็นเพื่อนสนิทของทั้งสองคนเนี้ยเออก็ต้องบอกว่าเออร์วินเนี่ยเขาก็สั่งรีวายรีวายก็ทำทุกอย่างนะเออแล้วในฐานะที่สองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยรีวายก็เป็นคนที่เชื่อฟังคำสั่งเออร์วินเพราะว่ารีวายเขาจะคิดว่าเออร์วินอ่ะมองเห็นสิ่งที่เขามองไม่เห็นอืมก็คือเชื่อใจนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งเออแล้วตอนนั้นเนี่ยรีวายก็ได้อะในเมื่อทุกคนจะสละชีวิตฉันก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ลุล่วงนะครับขนาดตอนที่ทุกคนวิ่งเข้าไปหาไททันอสูรเนี่ยรีวายยังพูดเลยนะว่าขอโทษนะพวกนายทุกคนอะไรเงี้ยเออแล้วพอรีวายไม่สามารถกำจัดไททันอสูรได้เขาก็แบบนึกถึงคำสาบานที่ให้ไว้กับเออร์วินเออแล้วกระทั่งว่าตอนที่ปล่อยให้เออร์วินตายนะครับก็คือเลือกที่จะฉีดน้ำไขสันหลังให้กับอาร์มินเนี่ยตอนนั้นรีวายก็ยังบอกเลยนะว่าเออก็เออร์วินอาจจะต้องรอสักหน่อยนะที่ฉันจะทำสัญญากับของนายให้เป็นจริงอะไรเงี้ยเออก็เป็นการอำลาของเออร์วินกับรีวายนะครับ ตัวละครสุดท้ายนะครับผมก็เป็นตัวละครฮันจินั่นเองนะครับผมฮันจิเนี่ยเขามีการอำลายังไงกับรีวายนะครับตอนนั้นเนี่ยฮันจิต้องสละชีวิตเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถขึ้นเครื่องบินหนีไปได้นะครับตอนนั้นพิภพคำรามทำงานแล้วแล้วพิภพคำรามกำลังเหยียบย่ำโลกใบนี้นะครับแล้วตอนนั้นกำลังจะโจมตีพวกอาอามินที่กำลังจะขึ้นฮอแล้วจะขึ้นเครื่องบินหนีอะไรเงี้ยเออแต่ว่าฮันจิเนี่ยก็ได้อาสาว่าเขาจะไปถ่วงเวลาแม้สักนิดนึงก็ยังดีเออซึ่งการถ่วงเวลาเนี้ยมันก็ทำให้ทุกคนหนีไปได้จริงๆนะครับตอนนั้นเนี่ยรีวายตั้งใจว่าจะไปสู้ด้วยเออแต่ว่าคิดอีกทีกูไม่ดีกว่ากูไปก็จะเป็นตัวถ่วงซะเปล่านะครับแล้วรีวายกับฮันจิก็ได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยเออซึ่งการอำลาของรีวายกับฮันจิตรงเนี้ยรีวายได้มาแซวฮันจิตอนนั้นฮันจิมีการพูดคุยกับพีคนิดนึงเนาะว่าแบบเรื่องของไททันอะไรเงี้ยรีวายก็เข้ามาแซวฮันจิว่าเออเนี่ยแหมไอคนอย่างเธอนี่มันโดนไททันแบบว่าหักอกกระทั่งวินาทีสุดท้ายจริงๆเนาะอะไรเงี้ยแล้วพอทั้งสองคนพูดกันปุ๊บเนี่ยรีวายกับฮันจิต้องบอกเลยว่าสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันที่สามารถแสดงใจจริงอะไรต่อกันได้ดีกว่าแบบทั่วๆไปนะครับรีวายอาจจะแบบไม่ได้แสดง คำพูดคำจาอะไรที่มันชัดเจนมากเวลาอยู่ต่อหน้ารุ่นน้องเนาะเพราะต้องรักษาฟอร์มแต่ว่าพออยู่กับเพื่อนปุ๊บเนี่ยความพูดที่เป็นใจจริงอ่ะมันมีนะครับแล้วรีวายกับฮันจิเนี่ยเขาก็สัมผัสได้ว่ารีวายรู้ว่าฮันจิก็กลัวตายฮันจิก็รู้ว่ากูก็ไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้เออแต่กูต้องทำไงเออก็มีการสั่งเสียกันนะครับแล้วรีวายก็พูดกับฮันจิว่าจงถวายดวงใจซะฮันจิก็บอกว่า รีวายคนอย่างนายพูดคำนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเออก็เป็นการสั่งเสียของทั้งสองคนนี้นะครับและฮันจิก็ไปทำหน้าที่พอไปทำหน้าที่เสร็จปุ๊บก็ไม่รอดครับผมโดนไททันมาฮือมากระทืบเละเลยนะครับแล้วลมร้อนก็แผดเผาฮันจิจนไม่รอดเหมือนกันนะครับฮันจิก็ต้องลาโลกนี้ไปแล้วพอเครื่องบินออกไปปุ๊บรีวายก็ได้พูดว่าลาก่อนนะฮันจินะครับถือว่าเป็นการเรียกชื่อฮันจิหนึ่งในไม่กี่ครั้งจริงๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่รีวายจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าอีแวน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เขาเนี่ยต้องลาจากกับรีวายซึ่งถือว่าตัวละครที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสนิทสนมกับรีวายมากเลยนะครับแล้วบางคนก็ไม่ได้ล่ำลาเนาะแล้วก็บางคนก็ได้ล่ำลาเออก็อืมก็ประมาณนั้นละกันถือว่าเป็นเป็นฉากที่เจ็บปวดของรีวายนั่นแหละนะครับที่ต้องมาเสียพวกพ้องแต่ละคนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ